ช่วงนี้มีกระแสนะครับก็ จากเหตุการณ์ผู้ประสบภัยโดนโดนปืนยิงปลาแล้วก็เสียชีวิตนะครับก็ ก็อยากจะ มาเล่าให้เพื่อนๆฟังนะครับว่าเรา ควรจะปฏิบัติตัวกันยังไงเวลาใช้ปืนยิงปลานะครับ เข้ามากอไผ่หน้าข่าวนะครับ เข้ามาเมื่อกี้มีปลาหลบออกไปนะไม่รู้ว่าอะไร หลบออกจากตรงเนี้ย พลั่งเลย น้ำม้วนเลย ไม่รู้ว่าแรดหรือโด จะเป็นปลาใหญ่ เดี๋ยวนั่งดูสักพักแล้วค่อยหว่านดูครับ นี่ก็มากับแว่นพันดมครับ แว่นเลนดำออโต้พันดมคนล่าปลา หว่านปุ๊บมีเข้ามาปั๊บเลยนะครับตัวรุ่นๆครับ ไซส์ประมาณ โลกว่าๆได้ แล้วก็หายไปแล้ว หว่านปุ๊บมาปั๊บเลย โอ้โหตัวรุ่นรุ่น ตัวรุ่นรุ่นครับ โลกว่าสองโลนี่แหละ เนี่ย นี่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  เอาเลยเอาเลยเอาเลยขึ้นขึ้นขึ้น เอียงกลางไหมอ่ะ เอียงพับเอียงพับเอียงพับ นี่แน่ โอ้ย สองโล สองโลได้ครับ มาไวครับเอาเลย ตัวกำลังกิน อืม ไม่ทะลุด้วย สองโลนะได้อะ อาจจะสองโลหน่อยๆ เอาไว้ก่อน อืมตัวเมีย เอาไงอ่ะ เดี๋ยวเอาอะไรมาใส่ เดี๋ยวต้องล่ามไว้ก่อน ล่ามก่อนล่ามก่อน จะดิ้นอะไรลักหนาล่ะ <laughs> สงสัยนี้แหละที่มันวิ่งออกอ่ะ แล้วมันอยู่แถวนี้ครับ วานแล้วก็มาเลยเอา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  เรียบร้อยแล้วครับหนึ่งแต้มเดี๋ยว ลุ้นกันต่อ เสียงปั้นจันตึ้มเลยเริ่มทำงานแล้ว สายแล้ว เฝ้าต่อครับเพราะว่าเพิ่งจะมาเอง มาแป๊บเดียว ดินดิน ก็พักใหญ่เลยครับ เกล็ดแห้งไปแล้ว เดี๋ยวขอดเกล็ดไม่ออก เดี๋ยวน่าจะพอแค่นี้ครับ เดี๋ยวกลับบ้านเลยครับ ตัวกำลังกินเลยครับสวยๆเลยเนี่ย ไม่เล็กไม่ใหญ่ครับ ขนาดพอดีพอดี เห็นในน้ำก็ยังว่าโลกว่าๆนะครับ ยิงขึ้นมาตัวสวยครับอ้วนครับก็หัวมันเล็กนิดเดียวครับดู ดูสัดส่วนหัวมันเนี่ยโผล่หน้ามาแค่นี้ก็ว่าปลาโลกว่านะโอ้ขึ้นมาเบลเลอร์ น่าจะได้สองโลอยู่ เดี๋ยวลองชั่งดู ศูนย์ สองศูนย์เก้าห้าครับสองโลขีด แจ่มเลยเนี่ยครับ โอเคเข้าทางนี้นะครับ โอเคเดี๋ยวทำปลาครับ หาสาระมาฝากเพื่อนๆนะครับเกี่ยวกับ ความปลอดภัยนะครับช่วงนี้มีกระแสนะครับก็ จากเหตุการณ์ผู้ประสบภัยโดนโดนปืนยิงปลาแล้วก็เสียชีวิตนะครับก็ ก็อยากจะ มาเล่าให้เพื่อนๆฟังนะครับว่าเรา ควรจะปฏิบัติตัวกันยังไงเวลาใช้ปืนยิงปลานะครับ ก็มันเป็นอันตรายมันก็อันตรายจริงๆนะครับแต่ว่าโอกาสเกิดขึ้นมามันก็ โอกาสน้อยนะครับแต่ก็มีไม่ใช่ไม่มีนะครับหลายๆปีก็มีทีนึงนะครับไอ้ที่เราไม่รู้อีกต่างหาก ก็คือ เราก็รู้นะ หน้าไม้ยิงปลาเนี่ยมันก็เป็น เครื่องมือหากินหาปลาก็เหมือนชะมงชะมวกอะไรเนี่ยครับเหมือนชะมวกเหมือนหอกเหมือนแหลนอะไรที่เราหาปลาทีนี้ว่า เมื่อเราอยู่กับมันแล้วก็ใช้มันนะครับเราก็ต้องใช้กันอย่างปลอดภัยนะครับ เราต้องรู้ว่าอันตรายมันจะเกิดขึ้นอย่างไรนะครับเราจะได้ไม่ประมาทนะครับให้เกิดความปลอดภัยกับตัวเองและผู้อื่นรวมทั้ง ทรัพย์สินมีค่าหรือว่าสัตว์เลี้ยงนะครับว่าไม่ให้เกิดอันตรายจากปืนของเราเองนะครับ ก็เลย มา สาธิตดู เป็นการคาดคะเนนะครับเพราะว่า เหตุการณ์ล่าสุดเนี่ยที่บ้านโป่งเนี่ยไม่มีใครรู้นะครับก็ได้ผมก็ได้แชทคุยกับเพื่อนนะครับที่อยู่ตำบลเบิกไพรเหมือนกัน ชื่อนานกนะครับขออนุญาตเอ่ยนามนานกฮันเตอร์นะครับแกก็อยู่เบิกไพร แต่แกก็ไม่เห็นนะครับไม่รู้จักแต่รู้รู้รู้หน้าแต่ไม่รู้ไม่รู้ ไม่สนิทชิดเชื้อกันนะครับก็เลย คาดเดาว่า เหตุเกิดจาก เอ็น นะครับ เอ็น ซึ่งการใช้ เอ็น เนี่ยก็เคยบอกหลายๆครั้งแล้วสำหรับมือใหม่นะครับ เอ็น เนี่ยมันจะอันตรายนะครับ เดี๋ยวอันตรายยังไงเดี๋ยวค่อยมาดูกัน จริงๆแล้ว ก็ได้แค่คาดเดานะครับว่าเกิดจาก เอ็น ดูจากในภาพก็คิดว่าเป็น เอ็น นะครับ ก็คิดว่า เห็น ยางนะครับ เห็นยางขาดครั้งหนึ่งนะครับ ก็ได้แต่สันนิษฐานกันนะครับ เดี๋ยวเรามาดูว่ายังไง ก็เดี๋ยวจะ มาพูดกันคร่าวๆก่อน ไม่ว่าจะเป็นอันตรายต่อตัวเองหรือผู้อื่นนะครับ ปืนยิงปลาเนี่ยเราเป็นระบบไกกล่องมี safe นะครับ แต่ก็ มีโอกาส ที่จะลั่นได้ เราอย่าคิดว่า safe แล้วจะปลอดภัยนะครับ จะเที่ยวหันปืนไปทางเพื่อนที่ยิงปลาด้วยกัน หันปืนไปทางฝั่งตรงข้ามที่มีนักยิงปลาอยู่ด้วยกันเงี้ย บนสะพานก็อันตรายนะครับ การหันปืนไปใส่คนอื่น เราจะมั่นใจว่ามันมี safe นะครับ มันก็หลุดได้นะครับ ในกรณีที่ safe เนี่ยมันสึกนะคือว่าบ่าไกมันสึกหรือลูกดอกมัน บากลึกเกินไปอะไรลักษณะเนี้ยถึงมัน safe มันก็ลั่นได้นะครับ ก็จะมีอีกแบบหนึ่งอันนี้ safe กรขวางนะครับ ค่อนข้างจะชัวร์นะค่อนข้างนะครับ จะชัวร์แต่ว่าถ้าเราไม่เผลอเลยมันก็ไม่ลั่นนะครับ แต่จะมีเป็นแบบ safe นกนะครับ safe นกอย่างกระบอกอื่นนะครับ ที่เป็น safe นกตรงเนี้ย บางทีเรา เราเผลอไปโดนเนี่ยปุ๊บ safe มันหลุดได้นะครับ เดินเฉี่ยวก็อะไรสักอย่างเนี่ย นกมันลงได้ บางทีเราคิดว่าเรา safe อยู่นะครับ แล้วที่เอามือเข้าไปในกรงไก่ขณะที่ยังไม่ได้ยิงหรือหันปืนไปทางเพื่อนครับ อันตรายมากนะครับ นี่ครับ มันมีอันตรายจากการลั่นนะครับ เราอย่าไปคิดว่ามันจะไม่ลั่นครับ มี safe มันก็ลั่นได้ อีกอย่างหนึ่งเนี่ยผมจะมีตัวอย่างมาให้ดู ถึงไม่ลั่น ถ้าเราขึ้นยางไว้นะครับ นี่ครับ บากล็อกนี่อยู่กับ อยู่กับตัวปืนนะครับ แต่จุดที่เราผูกเชือกนะครับ มันหักได้นะครับ ส่วนเนี้ยมันไปนะครับ ไปโดยไม่มีเชือกด้วยนะครับ แล้วก็ไอ้ตูดที่บากไว้มันก็อยู่กับอยู่กับปืนนะครับ เนี่ยเคยมีคนโดนกันมาแล้วนะครับ บางทีหักตรงนี้นะครับ หักตรงบากนะครับ แต่ลูกดอกนี้ อันนี้หักตรง เป็นแบบบากอ่าบากเป็นแบบผูกหน้ากล่องนะครับ <coughs> ถ้าถ้าหักอย่างเงี้ยมันหักได้นะครับ ไปนะครับ <laughs> ถ้าเราหันปืนไปทางเพื่อนก็ซวยนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็จะไม่หันปืนไปทางผู้คนนะครับ อย่าคิดว่า safe แล้วมันอยู่นะครับนี่ครับ กรณีที่ตูดเนี้ยบากหัก หรือจุดที่เรามัดเชือกเนี้ยหักมันหักได้นะครับ ตัวนี้ยางมันจะพาไปเต็มที่นะครับ ไม่มีอะไรถ่วงด้วยเชือกก็ไม่ไปนะครับ เราก็จะมาพูดถึง อันตรายเกิดจาก การเด้งกลับนะครับ ก็จะมีตัวอย่างให้ดูสองอย่างก็คือ การเด้งกลับเนี่ยที่เคยเห็นเห็นกันมานะครับ ถ้าเรา ยิงแล้วไปโดนกิ่งไม้หรือผักบุ้งหรืออะไรเนี่ย สาย พี อี เนี่ยดึง ให้มันขาดออกมานะครับ มันก็จะขาดแล้วมันก็จะไม่ดีดนะครับมันก็จะตกอยู่ตรงนั้นแหละ แต่ถ้าพวกเนี้ย ดึงจากตอเลยดึงกิ่งไม้แล้วถ้ามันหลุดจากกิ่งไม้นะครับหลบให้ดีนะครับมันมาเลยนะครับเอ็นเนี่ยมันจะมีแรงยืดตัวนะครับ มันมีแรงยืดตัวเหมือน เหมือนยางยืดครับ ถึงเราต่อหน้า พี อี ก็มันก็ยืดครับนะครับ เนี่ย มันเด้งดึงได้ มันกลับมาหาเจ้าของนะครับเวลาเราดึงเวลามันติด อุปสรรคอะไรอ่ะ นี่คือการเด้งกลับ เวลายิงออกมาจากปากกระบอกไปนะครับถ้ามันพันปีกพันอะไรก็แล้วแต่ มันเด้งกลับนะครับ เนี่ยตัวนี้อันตรายที่มันจะเด้งกลับ อีกอย่างหนึ่งพวกที่สาวปลาขึ้นสะพานถ้าไม่มีตะขอนะครับใช้ตัวนี้นะ มันยืดขึ้น สาวขึ้นมาบนสะพานแล้วเกิดมันถอนดอกมันถอนครับ มันพาดอกกลับมาหาคนคนสาวนะครับหาเจ้าของนะครับดอกเนี่ยแล้วมันกลับมาทางไหนก็เจ็บทางนั้นนะครับ กลับมาทางทู่นี่ก็เจ็บทางมาทางแหลมนี่ก็ถึงกับตายนะครับ เพราะฉะนั้นเอ็นเนี่ย ก็จะไม่แนะนำให้มือใหม่ใช้นะครับมือใหม่ไม่ควรใช้เอ็น ให้ใช้ พี อี ดีกว่า พี อี เนี่ย มันอะไรแล้วแต่ มันพันอะไรแล้วดอกมันจะขาดไป นะครับดอกมันจะขาดไปเลยปึ๊ด ยอมเสียดอกไม่มีปัญหาครับดอกเราก็ทำกันใหม่ได้ซื้อใหม่ได้ครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็จะปลอดภัยกว่านะครับเพราะฉะนั้นเราทุกคนนะครับที่ใช้ปืนยิงปลาก็พยายามที่จะ ระลึกไว้เสมอนะครับว่าเราต้องไม่ประมาทนะครับปืนนี้มี มีประโยชน์แต่ก็มีโทษมหันต์นะครับ ก็ไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์เศร้าสลดกับผู้ใดนะครับ เดี๋ยวจะมาสาธิตดูนะครับเพราะว่าจากการสันนิษฐาน เพื่อนที่ประสบเหตุนะครับ ก็จะเป็นลักษณะนี้ครับ เป็นลักษณะที่ว่ายางขาดครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็คนเรายิงปลาเราก็จะเอาหน้าไปที่รางนะครับมันถึงเวลากลับมามันก็จะเข้าหน้าผากเลยนะครับ เข้าส่วนสำคัญของเรา ไม่มีโอกาสได้ไปโรงพยาบาลนะครับก็ ดูแล้วก็สลดนะครับ เนี่ยอันนี้เอ็น เอ็นเนี่ยมันจะคลายตัวดีมันจะเด้งออกมาเลยนะครับพวกเอ็นเนี่ยเด้งออกมาดึงดังดึงดังเลย ก็สันนิษฐานว่ายางมันขาดนะครับเวลาขึ้นยางเป็นลักษณะนี้ครับ สมมติเราขึ้นยางไว้เกี่ยวนี้นะครับ พอยิงเนี่ย จังหวะยางขาด พอยางขาดจะดีดตัวนะครับข้างนี้ขาดครับ ปึ้งมันจะต้อง เด้งไปทางนี้ก่อนนะครับ มันคงจะต้องเด้งไปทางนี้เพราะว่ามันจะต้องมีแรงดีดไปข้างหน้านะครับ มันก็จะเอี้ยวเอี้ยวมาทางโน้นทางด้านที่ไม่ขาดหน่อย จากที่เคยขาดนะครับ เนี่ย พอลูกไปนะครับ เอ็นเนี่ยถ้าถ้าเป็นเอ็นถ้าไม่ต่อเยอะนะครับถ้าเพื่อนที่ไม่ได้ต่ออะไรเยอะอย่างเงี้ยครับของผมต่อยาว บางทีมันไปพันกัน เนี่ย พอดูจากดูจากปืนผู้ประสบภัยนะครับ มันพันกันยุงนุงนางเลยนะ เอ็นนะเนี่ยเอ็นพอมันออกมาเนี่ยมันจะออกมาอย่างนี้เลยครับ เนี่ยเวลามันเด้งออกมานะครับ ดูจากปืนของผู้ประสบภัยเนี่ยมันเด้งกันดึงดังดึงดังออกมาอย่างเงี้ยแล้วมันพันหมดเลย แล้วก็คาดว่าเอ็นเนี่ย พอพันกับยางดูมันออกเนี่ยเนี่ยเนี่ย พอมันไปพันกันเนี่ย มันก็จะมีแรงยืด มันก็ยุ่งเนี่ยยุ่งแล้ว พอมันไปสักพักนึงมันตึง เอ็นนี่มันดีดกลับมันก็ลูกศรจะย้อนมาทางนี้นะครับ ไม่รู้ว่าทำไมมันต้องมาตรงนะครับ ไม่เข้าใจเหมือนกันมันทำไมไม่มาอย่างนี้ ทำไมมันมาอย่างนี้แล้วเข้าเลยครับก็เนี่ยคาดว่าเป็นเหตุการณ์แบบนี้ครับคือว่ายางมันขาดแล้วไปพันกับเอ็น แต่ก็ไม่แน่ใจนะครับว่าถ้าเป็น พี อี แล้วในกรณีที่มันพันเนี่ย แต่ก็คือ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะมันจะไม่เด้งกลับนะครับแต่ก็ไม่อยากลองนะครับ เพราะเราก็ไม่เคยลอง แต่คิดว่าปลอดภัยกว่า เอ็น นะครับ เอ็น เนี่ยมันดีดกลับแน่นอน เนี่ยมันเด้งกลับมาหาเจ้าของเจ้าของก็หน้าก็แนบแนบปืนอยู่อย่างเงี้ยมันก็เลย ออกทางนี้มันก็กลับมาตรงๆเลยนะครับนี่ครับอันตรายตรงนี้ครับ นอกจาก โอกาสจะไปลั่นโดนผู้อื่นแล้วก็อันตรายที่กลับมาจากเจ้าของก็คือกรณีเนี้ยครับ เพราะฉะนั้น เอ็น เนี่ย มือใหม่จะไม่ใช้กันนะครับมือใหม่จะไม่ใช้แต่ถ้ามือเก่าๆก็จะใช้กัน เพราะว่าเขารู้แล้ว เขาระวังกันเป็นนะครับ ก็หมั่นตรวจสอบนะครับอุปกรณ์ให้อยู่ ในสภาพที่ปลอดภัยที่พร้อมใช้งานเสมอนะครับไม่ว่าจะเป็น ขั้วยางนะครับ เชือกนะครับ ถ้ามันขาดเราก็ต้องจะขาดเราก็ควรจะเปลี่ยนก่อนให้มันขาดนะครับ ถ้ามันสุดวิสัยก็ วางกันไปได้แต่พวกยางนะครับ ถ้าเราเห็นเราก็เปลี่ยนนะครับแต่ถ้าไม่เห็นบางทียางบางอย่างนี่มันขาดเลย ก็หมั่นตรวจสอบกันไว้อยู่เสมอนะครับแล้วก็ไอ้พวกไกเนี่ยเราอย่าไปมั่นใจมันนะครับ บางทีเราตรวจสอบไม่ได้เรา เมื่อวานเรายิงมันยังล็อกอยู่ดีอยู่เลยครับ วันนี้เผลอไปหันใส่เพื่อน วันนี้มันเสือกหลุดล็อกเนี้ยก็ซวยนะครับ เพราะฉะนั้น เราอย่าไปมั่นใจในไก ไกดียังไงเราก็จะไม่หันไม่หันไปตามผู้คนนะครับ อย่าไปมั่นใจมัน ไกแล้วก็ ลูกดอก เนี่ยครับเวลานั้นน่ะพวกเงี้ยงเนี่ยครับ อย่าไม่ให้ไม่ต้องคมนะครับไม่ต้องคม อีตอนขึ้นยางไม่เท่าไหร่อีตอนลดยางนี่แหละมันจะฉะเจ้าของนะครับ เคยบอกไปแล้วนะครับ นี่ก็คืออันตรายอีกอย่างหนึ่ง ก็แค่เลือดนะครับยางดีดนี่ก็เลือดนะครับ ดีดมือดีดอะไรเนี่ยเจ็บนะครับถึงกับหลังมือแตกเลยครับ ก็เอาแค่เลือดพอแต่อย่าไม่ถึงกันถึงจะต้องสูญเสียชีวิตนะครับก็ เราต้องระวังไว้เสมอนะครับก็ฝากไว้เท่านี้ครับ ขอบคุณครับ